เรามาเก็บสตรอเบอรี่เอาคนละลังพอ มาถึงฟาร์มเลยมาบุกฟาร์มเลย เรามาเก็บเองค่ะปีนี้เขา ขายลูกใหญ่ๆไปหลายรุ่นแล้วทีนี้ก็ เหลือรุ่นสุดท้ายเราก็มาเก็บเอง รุ่นสุดท้ายก็จะเป็นอันเล็กๆแล้วแต่เล็กใหญ่เขาก็จะให้เราเก็บ ปีนี้เขาขายเราโลละ2 บาทหรือ2 ยูโร ก็ตกกิโลละ70 80มาซื้อเองเก็บเอง นี่อันนี้ป้าย
Pitäisiköhän maistella? En ole vielä tänään syönyt.
นี่เจ้าของเขาชื่อยาย เรามาซื้อเขาก็จะมาบอกล่องให้เก็บคนละล่องละล่องเก็บจน หมดล่องยาวนู่น ถึงจะเปลี่ยนล่องใหม่ได้ นี่แล้ว ป้ายนี้เวลาเราเก็บถึงตรงไหนเราก็ปักหมุดไว้ให้เขารู้ว่าเราเก็บถึงตรงไหน
Ei vielä oikein
เขาจะได้รู้
Ai kyllä tuolla missä
เต็มเลย เมื่อวานมาเก็บได้2 โล ฝนตกหนักกันเลย กลับบ้านก่อน อันนี้ก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่เนี่ย7 โล
Vadelmia jokin kypsi.
เก็บเองเราก็เลือกลูกได้เราแต่ลูกสวยๆลูกใหญ่ๆ
Niin ihania. Joo, kyllä mennään.
Joo, meillä ei ole mitään kiire. <laughs> Rauhassa.
Ihan kuule nauttikaa tosi.
Joo, niin. เจ้าของใจดี แน่
แกอารมณ์ดี
แกคุยดี
แกว่าได้หรอ แกได้มา5 ลิตร หมากดำก็สุกแล้ว
ก็แหงอยู่แล้วดูท่าทางแกนี่ไม่ซื้อเขากินหรอก <laughs>
ไปว่าอะไร
แกไม่ซื้อเขากินหรอกลูกดำแกท่าทางเข้าป่าเอง
ไม่มันสุกแล้วแกว่า
ก็สุกอยู่มันก็เป็นบางป่าที่สุก
นินทาใน
นินทาเจ้าของเขาแล้ว
นินทาออกสื่อเหรอ นินทาออกสื่อ
นี่ป้ายเราก็จะมาปักไว้ตอนที่เราเก็บถึงตรงไหนเจ๊หาลูกใหญ่ๆดูดิ ทำไมวันนี้ดูเล็กกว่าที่เมื่อวานเรามาเก็บอ่ะ
หน่อยลงหน่อยลงเห็นไหม อันนั้นใหญ่กว่า
อย่าพามาใส่ได้ลูกใหญ่ <laughs> เปลี่ยนร่องอ่ะให้อย่าพาร่องแรกมั้ง
นี่ละมั้งใหญ่สุด
เมื่อวานเรามาเก็บทำไมลูกใหญ่มาก
ของพี่ไม่ใหญ่เด้อ
เมื่อวานฉันเจอลูกใหญ่อยู่นี่
ไปลงคำของเจ๊
อุ้ยคิดถึงหลานๆฉันเลย คิดถึงอะไรหรอกนี่เอามาทิ้งไว้ในป่าอย่างนี้เนาะ เก็บกินทั้งวัน
ลูกของพี่มันทำไมรีบเล็กเล็กลูกเล็กเลย หน่อยหลายคนบ่เก็บเด้อคนเก็บไปทิมคนบ่เก็บเลยนี่ไว้
เจ้าของเขาไม่อยู่เราก็มาขโมยไอ้ร่องที่ลูกใหญ่ๆเอา นี่ค่ะ พอเขาด่าเราก็บอกฉันลืมฉันพูดฟินไม่ได้
ฉันกำลังไอ้นี่อยู่ฉันกำลังถ่ายคลิป
ฉันกำลังถ่ายคลิปอยู่เฉยๆบาง
ฉันต้องหาลูกดี
ทำไมร่องเจ๊ทำไมมันเล็กจังอะ
จนก็เล็กนี่นะ นอกนั้นไม่ใหญ่
ยังไม่ได้เก็บเลยเจอร่องเล็กแล้วยายแกบอกร่องผิดเปล่าวะ
เดี๋ยว
ไปเก็บร่อง <laughs> ไปเก็บร่องเจ๊ใหญ่อะไม่เป็นไรเก็บก่อนเจ๊เดี๋ยว พอดูคลิปเราเอาพวกมึงขโมยร่องกูเหรอ <laughs> เออไม่เมื่อวานยังใหญ่กว่านี้เฮ้ย มีคนมาแอบเก็บก่อนไปก่อนนั่นไงเนี่ย
แมนยู
แมน มันเล็กมากอะเจ๊เมื่อวานฉันมาเก็บมันใหญ่มากเลย
น้อยโพสนี่นะ
เออหน่อยก็เดินข้ามเลยหนุน เพราะว่าอันนี้ร่องพวกนี้เราเลือกเก็บได้เราไม่จำเป็นต้องเอาลูกเล็ก ถ้ามัน เราเก็บแล้วลูกใหญ่หมดเราก็เปลี่ยนร่องเลยดูอีนั่นเดี๋ยวมันมีความสุขขนาดไหนนุ่นไปนั่งตรงกลาง
มันถ่ายเอาได้มันมีที่ถ่ายมาถ่ายเลย
มันมีที่ถ่ายมาถ่ายมันก็ถ่ายเอาไปโลด
เอาหลักถ่ายเอาเลย
แต่ว่าถ้าลูกเล็กอย่างนี้จะเอาทุกเม็ดไงมันก็ต้องเอาแต่ลูกใหญ่แหละเนาะ
ไม่เอาหรอกเนาะ เลือกเอาได้เนาะถ้าเก็บเองนะ
โอ้ยสวยโอ้ยลืมไปถ่ายข้าวแกเนาะ เหลืองวดสุดท้ายอ่ะเขาถึงจะปล่อยให้เรา มาเก็บเอง ก็คือลูกใหญ่ ใหญ่มากๆเนี่ยคือเขาเอาไปขายก่อนชุดสองชุด สัก 2-3 รอบจากนั้น
ไม่สามรอบหรือ
3 รอบแล้วเนี่ยถ้าเหลือประมาณเนี่ย3 รอบแล้ว ก็
ปีนี้มันเล็กด้วย
แต่มันหวานถ้าเราเอาไปทำ แยมทำน้ำผลไม้นี่จะอร่อยมากเพราะหวานไม่ต้องเติมน้ำตาล
มันสตรอเบอรี่ป่า
ใช่10 นาทีผ่านไปได้แล้ว
เห็นไหมหน้าตามันไม่ปกติ
ใช่มันพิการเด้ ปีนี้สตรอเบอรี่พิการนะเจ๊ อยากรู้ว่าพิการไงเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับพักก่อนครับฝรั่งมันไม่ร้อนหรอกแต่เราร้อน
บอกเขาสินี่ หน้าตาไม่ปกติ
นายโชว์ข้างหน้าให้ดูเด้ หน้าตาพิการ
อันนี้
ปกติไม่เคยมีนะ
ปกติ
ปกติมันต้องเป็นแนวนั้นไง
อันนี้ไม่ปกติ
ใช่
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่พันธุ์ชมพู่
นี่ อันอย่างนี้เนี่ยคือพิการเนี่ย
อันนี้พันธุ์ชมพู่
อันนั้นพันแดงไง นี่อันนี้คือพิการ
ติปิ
ถ้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวหาก่อนหาแบบเต็มเต็ม นี่อันนี้คือเต็มนี่คือปกติ แล้วแต่ปี
มาเป็น
โอ้ย นี่ถ้ามารับจ้างเขาโลละบาทคือจะได้ประมาณ20 บาทแค่นั้นแหละ หมดมือ โลละถ้าเขาให้มาเก็บรับจ้างโลละบาทเนี่ย สงสัยจะได้วันละ20 โลแค่นั้นแหละ
เสียภาษี
โอ้ยไม่ถึงด้วยไม่ถึงด้วยดูสภาพแล้วไม่ถึงเนี่ย
เสียภาษีแล้วก็ไม่เหลืออะไรเลย
นะ เสียภาษีอีก แม้20 บาทเสียภาษีเอ้20 ยูโรเสียภาษีอีกเสียภาษีไปประมาณ4 ยูโรอ่ะเหลือ16 บาท
เอลาเก
ประมาณนั้นแหละ
หักเอลาเกอีกแล้ว
<laughs>
ใส่รัชไปวะก็
ก็เบ็ดเสร็จเหลือถึงมือประมาณ12 บาท8 บาทเข้าไปหมดแล้ว อันนี้นะถ้าเก็บได้20 ยูโรเนี่ยก็หลวง ค่านู่นค่านี่หักนู่นหักนี่ไปก็จะเหลือถึงมือเราประมาณ12 ยูโร นี่ วันนี้ชิวๆ มาเก็บสตรอเบอรี่ชิวๆ
ดำไม่ได้
หมากดำเราก็ได้ไปแล้ว1 ลิตร เราเอาไม่เอาเยอะเราไม่เคยแย่งใคร
ป้าจูนฝั่งนี้มีแต่ลูกดกๆไหมนี่เขาเก็บไปแล้วด้วยนี่
แกจำผิดที่เปล่านี่ฉันว่าเขาเก็บแล้วได้ร่องเราเนี่ย เมื่อวานจะเก็บถึงร่องไหนร่องนี้เปล่า
ดูดิร่องนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ
ใช่มันน่าจะนับจากแต่ของยายพา ลืมบอกให้ยายพา
รีบเก็บ
ของฉันก็นี่ฝรั่งสงสัยเก็บของฉันแน่เลยยายเสื้อขาวเก็บร่องฉันแน่เลย
รีบเก็บรีบ แมนยูมันโดดมาฟังที
นี่มานั่งอะไรฝั่งนี้เนี่ยเขาฉลาดไหมเขาเอาที่นั่งมานั่งเก็บแบบชิวๆมากเลย เนี่ย เสียเรามา ไอ้ตอนมัน หมดแล้วมันจะแล้ว
แต่ว่ามาก่อนหน้านี้มันก็แพงกว่านี้
ใช่ถ้าเรามาเก็บไวมันก็ตกโลละ5 ยูโร7 ยูโร ถ้ารุ่นแรกเลยจะตก
7
7 ยูโร
6
7 ยูโรปีนี้ บางรัง40 ยูโรแล้วนะเจ๊
40แล้วอ๋อจังว่าตลาดไม่มีเป็นลัง
4 5 โล40อะตกโลละ8แล้วน่ะ
บางอันที่ตลาดไม่มีขายแล้ว เขาขายเป็นลิตรตัวเขาไม่ขายเป็นลังตัว
ใช่ไงปีนี้แบบ อากาศไม่ค่อยดีมั้งปีนี้มันไม่มีหน้า
มันไม่มี กินแค่นี้เราก็กิน
มันไม่มีฤดูใบไม้ผลิเลย มันข้ามไปเลยอ่ะพอหมดฤดูหนาวมันมาฤดูร้อนเลยไง มันข้ามมาหนึ่งฤดูมันก็เลยผลไม้ก็เลยแย่ เรา ถ่ายคลิปได้ไหม
ถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
ก็ โลละ2 ยูโร บนตั้งแต่นั่งบนตั้งแต่นั่ง
ไม่หน่อยพูดเว้ย
บนตั้งแต่เข้าล่องจนจะครึ่งล่องแล้วยังไม่หยุดบ่นให้ลูกเล็กเนี่ย แต่ก็เก็บ
โลละ2 โลละ2 บาท
โลละ2 ยูโรใครสนใจมาเด้อ
เนี่ยฝั่งนี้อ่ะมันโดด
เดี๋ยวส่งไปให้ นี่ เดี๋ยวส่งไปให้ <laughs> เดี๋ยวเวียงไปให้ทางนี่แหละ ว้า เจอลูกอะไรวะเปรี้ยวจังอันเนี้ย
เยอะฟังมาเก็บข้าวเก็บ
เนี่ย นี่
มีความสุขเนาะเขาไปเก็บมุสติกาได้ตังค์มาเก็บ
เขาเก็บ
มาติกาเสียตังค์
เขาไปเก็บมูสติกาได้ถังละ70 ยูโรเรามานั่งเก็บสตรอเบอรี่โลละ2 ยูโรแฮ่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  มีความสุขเขาเก็บได้ตังค์เราเก็บเสียตังค์นะเนี่ยเรามาซื้อเขา เราไม่ได้เก็บได้ตังค์นะ เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยคือไม่ดีเนี่ยอันเนี้ย คือมัน โตนู่นมาแล้วไง เจ๊ใหญ่เรามาแล้ว
ใส่แว่นตาดำไหม
มองเห็นบ่เนาะใส่แว่นตาดำมานู่นน่ะ อย่าพา
หาเซลแก เดี๋ยวแกเก็บแซงคิวเลย ของแกมันจะลูกใหญ่ๆ
บอกว่าให้เอากล่องมาเอาครุมาเฉยเลย โอ้แล้วนุ่นไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่กระแป๋งเล็กๆด้วยกระแป๋ง20 โลนู่น
โอ้ทับกันแตกก็ดีเมย์
ทับกันเมิดส่งบอกอยู่ว่าให้เอากล่องมา
ต้องเอาถังมาใส่ทีละ3 โลพอ
เพราะว่ามันทับกันเนี่ยแล้วมันร้อนด้วยมันช้ำหมดนะเนี่ย เมื่อวานเราเก็บไปยังช้ำจน
อืม
มันช้ำ นี่ค่ะ ใส่แว่นดำมาบอกว่าให้ใส่กล่องบ่ได้ยินตี ช้ำหมด ยืนเต้นอยู่นั่นแหละ <laughs> ยืนเต้นอยู่นั่นแหละยายแม่เด็ดหมดเด้อ เยอะพี่แม่ดู เจ๊ใหญ่มาแล้วดูกางเกงเขา <laughs> บูทเต็มที่
ออกกำลังกายโอ้ย
จุดเต็มที่เลยจัดเต็มที่เลย
จะวางไว้
<laughs> เนี่ย สวนใหญ่มากเขามีทั้งข้าวทั้งอะไร สวนแกหมดนี่แหละเนาะ
แมน
แต่เจ้าของใจดีมากเลย เป็นกันเองน่ารัก น่ารักอย่างนี้เราเก็บกล่องหนึ่งย้ายเอา10 บาทกับพ่อเนาะ นะสวยอะ
แต่ว่า
ถ้ามันได้ขนาดนั้นนะโอเค
ขาวไงมันเป็นลา
มันไม่สวยถ้ามันขาว
มันเป็นลาใช่ไหม
ฉันไม่อะไรหรอกฉันคิดถึงลูกหลานฉันนี่ถ้าฉันเห็นอย่างนี้ฉันคิดถึงลูกหลานฉันไม่ใช่หรอ
ลูกจะยุ่ใส่
เนี่ย อยู่เมืองไทยแล้วเนาะลูกหลานจะอยู่ไสล่ะลูกเนาะ หากินว่าท่านมูจริงๆไปเก็บลูกดำก็ได้มาลิตรหนึ่ง เมื่อเจอสตรอเบอรี่แนวนี่อีกโอ้ชีวิต มือนี้คือชีวิตเป็นจังซี่
กลับบ้านไปนอน
มือนี้ชีวิตคือเป็นจังซี่ กูก็เตะนะ
เรื่องของเรื่องวันนี้ที่ไม่จะอยากเก็บมุสติกาพรุ่งนี้ต้องไปเข้างานเช้า ไม่มีเวลา
โทเตะแต่นี่ถ้าได้ลูกขนาดนี้ก็พอแน่ไข่แน่
ใหญ่พอไหม ถ้าได้ลูกเท่านี้โอเค น้อยสุด
เขาก็ไม่ขายแล้วเนาะขนาดนั้นน้อยสุดอ่ะ
<laughs> ก็โคโลละ5 บาท
เนี่ยได้กิโลแล้วเนี่ยโลเดียวเนี่ย <laughs> ตั้งนานเนี่ย
เดี๋ยวจะพามาเสียง
เนี่ย เดี๋ยวจะพากันมาตามแล้วเนี่ย อะไรนะม้า
มามืด
มือ
แซงคิว
พอแดดร่มหน่อย <laughs> ยายป้าบอกมืด ยายป้าบอกมืดแล้วกลับบ้าน <laughs> นึกหลายใส่แว่นดำมาน้ำวะ
เวลาขึ้นบ่เห็น มันชอบบ้าน
ดูฝรั่งมันนั่งเก็บ ดู เก็บล่องฉันบ่เนาะขโมยของฉันแน่ๆเลย
เก็บฝั่งของคุณด้วยเหรอ ลองดู ใช่
ฉันถ่ายคลิปเป็นไอ้นี่นะ
หลักฐาน
หลักฐาน เธอเก็บของฉันฉันจะไปเอากับแป้งขาวเธอนะ
เก็บมือนึงเอาทั้งกระแปงเลยสิ
แมนก็ลูกใหญ่เราหายหมดเลยเนี่ยเหลือแต่ลูกเล็กๆเอ้ย ไปหาลูกดำก็ได้ลิตรหนึ่งเมื่อวันครึ่งวัน ครึ่งวันแต่จะได้ลูกดำครึ่งไอ้1 ลิตร พอมาเจอสตรอเบอรี่นี่จากนี่ไปตอน เก็บยัน2 ทุ่มนี่จะได้ไหมนี่5 โลไม่ถึง พนันเลย พนันไหมล่ะว่าไม่ถึงเอาแค่ครึ่งกล่องยังไม่มีปัญญาเลย
เจอลูกใหญ่แล้วตัวน้องนั่นนั่นนั่นเองหน่วยใหญ่หมด ตรงกลางมือเลยเออ แหวก
ไหนใหญ่หมด
ฝั่งนี้
เนี่ย
ก็ใหญ่อยู่
เนี่ยใหญ่
เออ
อู้
นี่ไงฝั่งนี้นี่นี่นี่
มันเน่า
เออเออเออนั่น นั่น
โอ้แค่ลูกเดียว
ใหญ่บ่
นี่เนี่ยมันต้องได้ขนาดนี้นี่
เออได้ขนาดนั้นเขาก็ลูกละโลละ5
นี่
บาท10 บาท
โลละ5 บาทถ้าลูกนี้เขาก็คิดโลละ5 บาทโห5 ยูโร เนี่ย โลละ5 ยูโรถ้ารุ่นนี้นี่
หาหัวคุณที่ไหนรู้ทำ
นี่ไง ลูกใหญ่แต่เขาก็ผสมกับลูกเล็กเหมือนเดิมนะที่เขาไปขายให้เรา เนี่ย
แต่ปีที่แล้วลูกใหญ่เนาะ
เนี่ยสวยนี่ถ้าได้ประมาณนี้โอเคเลย
มา
เก็บแป๊บเดียวเต็มกล่องเราก็ได้ละ5 โล